มาต่อเนื่องกันไปครับทุกท่าน ถ่ายรูปต่อเนื่องใช่แล้วครับ เพราะว่าเมื่อกี้จับผู้โชคดี ห้าสิบ คน เราจับมา
ค่ะ
สิบ คนเนอะเหลืออีก สี่สิบสี่สิบ
ค่ะ
ก็คือจะมีรอบละ ห้า แปด รอบด้วยกัน
โอเค
แบบเมื่อสักครู่นี้เลยนะ โอเคครับ ขอเชิญเลยครับ เซตแรก เซตแรกเชิญเลย ถ่ายรูปกันไปยาวๆครับ แปดช็อตตรงนี้ กับ linglingkwong มาฮะ ได้ไหม ห้าท่าน เชิญเลยครับ เดี๋ยวให้ทีมงานได้จัด seating นะฮะ สักครู่เดียว ระหว่างนี้งานของเราจัดตลอดทั้งวันเลยนะครับ สามารถมาร่วมสนุกถ่ายลงถ่ายรูป
ระวัง
แล้วก็ลองผลิตภัณฑ์กันได้ครับ เครื่องดื่มน้ำนมข้าวโอ๊ตแบรนด์ลับครับ The official launch of Love
เดี๋ยวนะทำไมเมื่อกี้เสียงเปลี่ยน
<laughs> หรอ
เกิดอะไรขึ้น
เขาว่าเจ็บคอหรือเปล่า
อาจจะใช่
อาจจะเจ็บคอนะหลิง
อ๋อ thank you 谢谢
ไปลองกันได้ครับทุกท่าน มีสองรสชาติด้วยกันนะ
ขอใจฮะ
ผลิตจากข้าวโอ๊ตแท้ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ดีต่อสุขภาพ เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยฮะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะนะคะ
เชิญเลยครับทั้งห้า ได้ครับ เซตที่สามมาฮะ เชิญครับ เปิดโอกาสให้ทุกคนเลยนะ ขอบคุณมากๆสำหรับ ห้าสิบ ผู้โชคดีครับที่ร่วมสนุกกันเข้ามาแล้วก็ได้มีสิทธิ์เข้ามาในงานของเราครับ แล้วก็ได้มาเป็นผู้โชคดีถ่ายภาพร่วมกันนะ
ใจ
ดำม่วง เย้ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ต่อเนื่องกันเลย เซตถัดไปครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตจากข้าวโอ๊ตแท้ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกครับ มีทั้งหมด สอง สูตรด้วยกัน
วันนี้หลิงแต่งตัวเหมือนโทนี่เลย
สูตรไม่มีน้ำตาล แล้วก็รสช็อกโกแลตครับ
เดี๋ยวใกล้ๆนี้จะมีแฟนมีตที่สิงคโปร์
ว้าว
ใช่
ไหนมีใครไปสิงคโปร์เปล่า โอเค
โอ้
ไปสิงคโปร์นี่จะต้องพกอะไรไปแน่นอนครับ
ช้อนส้อมเหรอ
ที่นู่นเขาก็มีช้อนส้อม แบบที่เราต้องแบบดื่มทุกเช้าอะไรอย่างเงี้ย
ไง
อ๋อ โอเค ได้ครับ
นมโอ๊ต
<laughs>
บ๊ายบายเจอกันนะ
เชิญเลยครับ ดีต่อสุขภาพนะ เป็นนมทางเลือก
สวัสดีค่ะ
แคลเซียมสูง วิตามิน
สวัสดีค่ะ
วิตามินอีสูงครับ gluten free lactose free ด้วย
ขอบคุณครับ
มาครับ ชุดที่เจ็ดเชิญครับ
อย่าลืมดื่มนมทุกวันนะคะ
นี่
นมโอ๊ต ก็ขอบคุณมากค่ะ แต่อ๋ออ๋อหัวใจหัวใจโอเคครับ
หลิงหลิงสวยไหมทุกคน
ได้ไหมคะ โอเค
โอเค ยิ้มเลยครับ Big smile for the camera. Thank you. ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆฮะเซตสุดท้าย
จริงเหรอได้กิน egg roll หรือเปล่า egg roll กินกับ
อร่อยเลยใช่ไหม
อร่อย
เออ
โอ๊ต
เออ
ครับ เจอกันค่ะ
พิเศษมากได้เจอกับพรีเซนเตอร์นะ
อ่าทำไมเกินอ๋ออ๋อนี่ไงงั้นหลิงอยู่ตรงประมาณนี้ดีไหมคะ
ได้เลยครับประมาณสิบผู้โชคดีด้วย Can I get a big round of applause for the forty lucky winners, please? Thank you very much.